กลับมาอีกแล้วนะ Champ yummy วันนี้ก้อยดึกเหมือนเดิมนะฮะซอยจุเหมือนเดิมนะ กลับมาจากซ่อมงานนะไม่ได้มาเก็บนะวันนี้
ขาคนเหรอวะ
บรรยากาศเดิมๆ
คนเดิม
คนเดิมๆแผนที่เดิมนะอ่ะวันนี้เป็น
แค่ที่เดิม
หน้าที่ของเชฟเหรียญนะวันนี้อ่ะ เนื้อ เนื้อเป็นไงเชฟวันนี้
โอเคอยู่ครับ เชฟเลือกเองเลย
เชฟเลือกกับมือเลยนะอ่าเนื้อแดงสวยด้วยนะครับอ่า นี่เป็นเนื้อก้อยนะต้องเป็นเนื้อแดงนะเขาใช้เนื้อแดงก้อย ก้อยกับจุอันเดียวกัน มีอ่อมไหมวันนี้ อ่อมไม่มี จากตังค์ไม่พอนะเลยไม่ได้อ่อมนะวันนี้
น้อยงบน้อย
งบน้อยนะวันนี้นะเลยไม่ได้อ่อมนะ
ว่าได้มาก
คนก็จะน้อยๆหน่อยนะ ตามธรรมเนียมนะ
ไปดูตามไป
นะซอยเสร็จแล้วก็จะทำการมาเลือดใช่ไหมเชฟ
มาเลี้ยวนี่
อ่าเชฟก็จะมาเลือดแล้วนะ
ตอนนี้คือกิน
นี่เทไปแบบนี้เลยนะ
จมูก จมูกออกกล้องนะ
สองถุงไปเลย
ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ
เข้าน้ำเข้าเนื้อ
อ๋อให้มันซึมเข้าไปในเนื้อมันจะได้หวานใช่ไหม
มันจะได้อร่อยรสชาติมันจะได้ จัดจัด
อ่า
จะได้เข้าเครื่อง
อบตสองสมัยซ้อนนะคนนี้
ไม่รู้ใครเลือกผมไม่เลือกอะ
<laughs> ไม่รู้ใครเลือกนะอ่าสองสมัยซ้อนนะ
น้องไร
นี่ใส่พริกไปก่อนนะพริกปลนนะ นี่ ตัวสำคัญ
เลย
อ่าใส่ลงไปเลยนะ
แล้วครับใส่หอมแล้ว
อ่าโอเคแล้วก็จะทำการโคเลโคเลไปเลยนะ
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
อ่าทำการมนุษย์ไปเลยนะ เชฟต้องเอาไฟมาติดแล้วนะไม่ได้นะเนี่ย พาน
ค่อยนุ่มค่อยนุ่ม
เรื่องของได้เนี่ย มันไม่ล้มอย่าง
เออยี่สมดิ
ใส่ได้หนึ่งจาน ตักหมดเลยยันเลย พ่อพ่อ
ถามมันกันเลย
เออได้ครับว่า
ดูอะไรครับคุณผู้ชม
นะตอนนี้ก็พาข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่คั่วนะ
เราคือเหลือเครื่องเดียววะยัง
ว่า เราบีตัว
อ่านี่นะบรรยากาศก็จะดูเงียบเหงาหน่อยนะคนคนน้อยนะ
นี่เขาเย็นกันนัก
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
ตรงรอบครับ น่ากลัว
นี่นะหมดแล้วนะ
เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปกินที่หลัง
หมดหมดคุ้มแล้วเหลือแค่นี้แล้วนะ
ที่ว่อนตอนนั้น
โอ้จางวะ
ก็ยามพี่น้องไปเยี่ยม
ฮะไม่จางวะ
ในลม
เดี๋ยว
ขอไปนั่งกินดี
จำเจ้าเลยจางเลย
ๆโอมากัน
ไม่ละ
เขากินหนัง
ต้องกินแหนมตัว
แจ๊สตรงแหนม
เขาใส่น้ำแล้ว
ใจแหนม
แบบคั่วมาแล้วนะ
อืม
แบบคั่วมาแล้วนะ
อืม
ต้องท่าเลยว่ะ
เติ้นกินมาเติ้น
อืม
อืม
นั่น
นายหอมตามไอ้หอม มาแล้วเพื่อนมาแล้วอ่ะ จัดเลยจัดเลย
อ่าแบบคั่วก็มี แบ่งมันน้ำเนี่ยตัว
เอาเหนียว
เออว่ามันหมุนเนี่ยเนาะ
ทำหอมนะครับ หอมแดง
หัวหอม
แต่ก่อนก็จะมีเยอะนะมีหลายกลุ่มนะทุกวันนี้กลุ่มเดียวนะ มีหลายคุ้ม ทุกวันนี้คุ้มเดียวนะ ไม่ถึงสิบด้วยนะคุ้มเดียว
มันก็แค่เก้าคนเลย
เออ สูงสุดน่าจะเก้านะ
ก่อนสาม
อืมแต่ก่อนสามคุ้มคุ้มละสิบกว่าก็มีนะครับ
น้ำตกเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Champ yummy ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันในคลิปหน้า